ชื่อของเราเองช่างอะไร
สวัสดีครับ วันนี้คุณแม่ตุ๊กตาครับ จะทำขนมเต้าส่วนนะฮะ เป็นเต้าส่วนทรงเครื่องแล้วกันเนาะ ใส่หลายอย่างนะครับ ก็มีแปะก๊วยนะครับ มีเผือกด้วยนะฮะ ใช้น้ำตาลทรายถ้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็แป้งมันนะครับ หนึ่งส่วนสี่ถ้วย แล้วก็มีกะทินะฮะ ถ้วยหนึ่งนะครับ มีถั่ว ถั่วทองเลาะเปลือกนะครับ ประมาณสองถ้วยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับ ครับ ก็เริ่มต้นง่ายๆนะครับ เอาเผือกมาต้มให้สุกก่อนครับ ระหว่างรอเผือกสุกครับ แล้วก็มาทำส่วนของกะทิครับ เอามาผสมกับเกลือครับ สักประมาณหนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ กะทินี่หนึ่งถ้วยนะครับ ใส่เกลือลงไปผสมเลยครับ หนึ่งช้อนชาครึ่ง เต้าส่วนนี้ก็ขนมขี้มูกนะฮะ ตอนเด็กๆที่เรากินเนี่ยแหละครับ ก็คนให้ละลายครับ ให้เกลือละลายเข้ากับกะทิ เดี๋ยวไปตั้งไฟนะครับ เราก็เอากะทิมาตั้งไฟเลยนะครับ ส่วนนี้ครับเผือกครับก็รอสุกครับ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วฮะน้ำนี่ครับ พอกะทิเริ่มจะเดือดงี้ก็ไม่ต้องรอเดือดพล่านนะครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ปิดไฟเลยครับ นี่ในส่วนของกะทิก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอเผือกสุกก่อนครับ พอเผือกสุกนี้แล้วครับ ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยครับ
ใส่
ก็คนให้น้ำตาลเดือดละลายนะครับ ระหว่างนั้นก็ใส่แปะก๊วยลงไปเลยครับ
เขียวรอบเปลือก
ใส่ลงไปครับ ถั่วทองนะครับ หรือถั่วเขียวเลาะเปลือกนั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็รอให้น้ำเดือดนิดนึงฮะ ค่อยใส่แป้งมันนะครับ ที่เราละลายกับน้ำเตรียมไว้นะครับ พอน้ำเริ่มเดือดครับ ก็ค่อยๆใส่แป้งมันนะครับ แล้วก็คนไปด้วยครับ จะสังเกตได้นะครับว่าน้ำเริ่มหนืดแล้วฮะ นี่แหละฮะ ขนมขี้มูกของเราตอนเด็กๆนะครับ คนไปเรื่อยๆครับ แต่อย่างนี้ก็ใช้ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวพอขนมเย็นตัวก็จะหนืดมากกว่านี้นะฮะ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขนมเต้าส่วนหรือขนมขี้มูกที่เราเรียกกันตอนเด็กๆนั่นเองนะครับ ก็ทำไม่ยากนะฮะ ลองไปทำกันดูครับ เป็นขนมไทย ขนมหวานไทยของเรานะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ